ขณะนี้เราอยู่ที่โรงอัน
หอประชุมหอหอประชุมบอกคนหอประชุมบอก
หอประชุมอำเภอนะคะ
อ๋อ
ว้ายอย่าเพิ่ง พี่ตื้นพี่เสียบเลยเด้
อย่าเนอะ
ค่ะ
อะ
โอ้ยมาถึงแท่งอย่างอื่นแท่งไหนแท่งนี้
เอามันมาคือกันเนาะ
ครั้งไหน ครั้งไหน ครั้งแรกค่ะ
เปิดซิงได้หนึ่ง
ครั้งแรกของใช่ไหมคะ
เอาลายนอนมันจะลง YouTube ได้
อ๋อลายตั้งลง YouTube ไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะแต่มันไม่มันมันเลิศ
มันไม่ใช่เหรอ อย่าหาอย่าหาของมืออย่าหาของมือได้ เย็นเย็นคอยให้ตัวเข้ามาอยู่ดิ น้ำไฟลูก แล้วทำมือคอย ทำมืออาย เราปั๊มไปเรื่อยๆนะ
ทุกคนค่ะตอนนี้เรากำลัง
น้อง บอกจะให้เอ่ยตกใจ
เรากำลังบริจาคเลือดนะคะทุกคนค่ะแต่ว่า
อาร์ตี้กำลังบริจาคเลือดชั่วค่ะ
นะคะที่มาบริจาค
บริจาคเลือดชั่วอยู่ค่ะ
รู้สึกว่า เราก็เจ็บอยู่นะอย่าหาทำค่ะเจ็บเจ็บนิดเดียว
รู้รู้สึกว่ามีเลือดชั่วออกไหมคะ
เลือดล่านออกค่ะเลือด
อ๋อ เอาหน้ากากก้อนกระนั้นหายใจ
สะดวกเออ
อันนี้อันนี้ต้องออกต้องเอาเลือดดีออกนะคะ เพราะว่ากลุ่มเรามีแต่เลือดชั่วนะคะ
เลือดล่านกำลังออกนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ต้องสั่นนิดนึงค่ะแต่ว่าเราก็เราก็เจาะเลือดบ่อยอยู่นะคะโอ๊ย นาลาล่าแล้วโอ้นาลาล่าแล้วตอนนี้ก็คือ
เวลาเพราะว่ามือสั่นพร้อม
ก็คือมือสั่นด้วยก็เออลูกบอลมันก็บีบยากแท้ มันมีอ่อนก็ดีป่ะค่ะ
เดี๋ยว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 หาหายลูกเดี๋ยวหาหาย
ทำไมเรานะคะ
ตอนนี้ก็คือแบบเออมันมาลุ้นกันว่าเราจะขีดหรือไม่ขีด
โอ้ยมันก็อ่อนสุดแล้วล่ะลูกนี่ ต้องบีบแห้งค่อยๆ
อ๋อ
ทำไมอ้าปากเสยไปอย่างนั้นคะ
บีบค่อย
เอาว่ากูสิไปแล้วจิสูน้องกูแม่
รูปรูปก่อนจากลา
รับ รับ รับ
ลูกหลานฉันมาเบิดไปนี่
รับรำหน้าไฟนะคะ คนละห้าร้อย
อะไรนะ
รับรับรำหน้า
บอจะมาล่ำหนาไฟกูตั้งไหนดอนแหมออกไปทั่วอะไรทุกคนค่ะดูเลือดอยู่ที่มือมันกำลังไหลเลียๆๆๆออกไป เราไม่กล้าดูนะคะเราเรา
เลือดล้านนะคะ เลือดล้าน
เลือดล่านเราออกนะคะไปบอกบรรดาพวกผัวฉันมาเบิ้งฉันแน่
ฮะฮะ
ตอนนี้เรากำลังให้บริจาคเลือดนะคะทุกคนค่ะ แทงเข็มนึกว่าเข็มฉีดยาหมูค่ะทุกคน เข็มใหญ่มาก จริงๆค่ะทุกคนค่ะ
เข็มฉีดยาหมูทั่ว คุณว่า
ก็น่ากลัวอยู่นะคะทุกคนแต่บริจาคไปเถอะค่ะเผื่อแล้วเรามีประโยชน์นะคะ
เจ็บนิดเดียว
โอ้ยยาซุ
สีหน้าสีหน้าใกล้ซีดยังคะ
เออเออมันเป็นเออเออ กระสิโพดดอก มันจะเห็นขี่แขวฉันจะใต้ไกล
ๆไปถือโทรศัพท์มาแน่ใครก็ได้ถือโทรศัพท์ยานะ
เอาซุกก็เป็นหนาละลายอีหลีนี่นี่
ทำไมหน้าหลับนะคะ
ทุกคนค่ะ ดูเลือดอยู่มือเราหน่อยค่ะตอนนี้มันก็จะเป็นปวดปวดตึงๆนิดนึงนะคะ
รีบบีบค่ะ มันจะไม่เต็มนะคะ
ก็จะบีบนะคะทุกคนค่ะ
แข็งยังคะ
ทุกคนต้องมาบริจาคเลือดด้วยกันนะคะตอนนี้เลือดเรากำลังขาดแคลนนะคะ ดูถ่ายรูปให้หนูดิยังคะเนี่ยไปทำ portfolio เรียนต่อนะเนี่ย
บ่มีโทรศัพท์บ่มีมือ ไปแคบเอา
เอา
ยกหนึ่งสองนิ้ว
แล้วก็จะบีบไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าถุงเลือดจะเต็มนะคะ ไม่ไกลๆในดวง พี่น้อง นึกว่าสิเลียดจางว่าที่แรกว่าสิบ่ตรวจแล้วล่ะมันไปตรวจเบิ่งเพิ่นก่อนกับผู้น้อยๆเนาะของว่าเขาสิเลียดจาง ไปตรวจกันนะจะได้ยากินกันว่าสิเนาะจะได้ไปตรวจบัดนี้จะได้ไปรับถุงเลือดนะพะนะเอาจะได้ฉันได้โอ้ปวดประสาทมันไก่เต็มไปนี่
ล่าง
ออกมาฟังนี่นะ
นี่นะคะ เลือดคุณอาร์ตนะคะ กรุ๊ปโอนะคะ แล้วก็ซูมมาดูหน้ามันนะคะเริ่มซีดแล้วค่ะซีด
ติดแล้วมันบ่อ๋อไปเอาน้ำปัดแก้วไม่กูแม่สัวโอ้ตายตายตายทุกคนค่ะเราจะมาลองเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะขีดเหมือนเพื่อนหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนเราก็ขีดเกือบทุกคนก็มีแต่สาวลวงที่ไม่ขีดเพราะว่าบึกบรึนกว่าเพื่อนนะคะเราก็จะบีบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มนะคะ ทุกคนค่ะ ครั้งแรกนะคะ ที่มาบริจาคแล้วก็คือรู้สึกว่าน่ากลัวแล้วก็สั่นนะคะ แต่แต่พยายามไม่เกร็งนะครับ จะพยายามสบายผ่อนคลาย relax relax นะคะมันก็จะได้ ทุกคนค่ะมันใกล้เต็มไป
ไกลแล้วเต็มแล้ว
เต็มบอกหมอ
รอหมอรอหมอรอหมอหมอสิมาเบิ่งอยู่
ทุกคนค่ะเราก็ต้องนอนรอ เข็มคือใหญ่จริงน่ากลัวจริงสมมติคือมาละก็เข็มฉีดยาหมูอย่างเงี้ยล่ะเอาหลับใจไปนี่ค่ะวันนี้นะคะหนึ่งสองสามวันนี้เราก็บริจาคเลือดเสร็จแล้วนะคะ ดูนี่ค่ะ หมอก็บริจาคเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าจะไปพักผ่อนแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดติดตามบ๊ายบาย